บางครั้งในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงดังและความวุ่นวาย การเลือกอยู่เงียบๆคนเดียวอาจดูเหมือนไม่มีอะไร แต่จริงๆแล้วมันคือพลังที่หลายคนมองข้าม คนที่เก่งขึ้นทุกวันไม่จำเป็นต้องประกาศหรืออวดใครเสมอไป การเติบโตแบบเงียบๆคือการพัฒนาตัวเองที่มั่นคงและยั่งยืน ไม่ใช่แค่ความสำเร็จเพียงชั่วคราว คลิปนี้ผมจะพาคุณไปรู้จักกับ 5 แง่คิดสำคัญของคนที่เลือกก้าวเดินแบบเงียบๆ เพื่อให้เราได้เรียนรู้ว่าการเก่งแบบยั่งยืนไม่ได้ต้องการเสียงดัง แต่มันอยู่ที่ความตั้งใจและความอดทนที่แท้จริงครับ ก่อนอื่น ถ้าคุณชอบเนื้อหาแนวนี้ รบกวนกดติดตามช่อง Mr.Kritsada ไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะมีมาอีกเรื่อยๆ ถ้าคลิปนี้ถูกใจฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ไปฟังกันเลย 1. ไม่จำเป็นต้องรีบบอกใคร แค่รีบพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นทุกวันก็พอ คนบางคนรีบโพสต์ รีบโชว์ รีบเล่าว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ แต่คนที่โตเงียบๆ เขาจะไม่ค่อยพูด ซึ่งไม่ได้แปลว่าเขาไม่ทำอะไรเลย ตรงกันข้าม เขาใช้พลังทั้งหมดไปกับการลงมือทำแบบจริงจัง ไม่เสียเวลาอธิบาย ไม่เร่งรีบบอกใคร เพราะเขารู้ว่าวันหนึ่งถ้าเราพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องมากพอ ผลลัพธ์ของความพยายามจะแสดงผลให้คนอื่นมองเห็นเอง โดยที่เราไม่ต้องพูดอะไรเลย 2. ยอมดูธรรมดาในสายตาคนอื่น เพื่อสร้างชีวิตที่ไม่ธรรมดาในแบบของตัวเอง หลายคนเลือกจะดูธรรมดาในวันนี้ เพื่อเก็บแรงเก็บสติและวางแผนการ เขาไม่รีบแข่งกับใคร ไม่เร่งตัวเองไปอยู่ในจุดที่ยังไม่พร้อม เพราะเขารู้ว่าชีวิตที่มั่นคงไม่ได้เริ่มจากคำว่าทันกระแส แต่มาจากการวางรากฐานให้แน่นก่อน ปล่อยให้คนอื่นวิ่งไป ส่วนเราก็เดิน แต่แค่ว่าเราอย่าหยุดเดินไปข้างหน้าก็พอ 3. เงียบได้ พักได้ ล้มได้ แต่ต้องไม่หยุดพัฒนา ชีวิตมันไม่ได้ราบเรียบไปตลอด บางวันก็ล้ม บางวันก็ท้อ มันเป็นเรื่องปกติครับ คนที่เติบโตแบบเงียบๆ เขาไม่ใช่คนที่ไม่เคยล้ม แต่เป็นคนที่รู้จักล้มให้เป็น เขารู้ว่าเวลาที่เงียบมันคือช่วงเวลาที่ดีที่สุดสำหรับการกลับมามองตัวเองแบบจริงๆจังๆ ไม่ได้เอาเวลาไปโทษใคร แต่เอามาคิดว่าพลาดตรงไหน แล้วจะแก้ไขมันยังไงให้มันดีขึ้น 4. ไม่เสียเวลาเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น เพราะรู้ว่าชีวิตแต่ละคนมีจังหวะไม่เหมือนกัน คนที่โตเงียบๆ เขาไม่มัวแต่เหลียวซ้ายมองขวา ไม่สนใจว่าใครไปถึงไหนแล้ว เพราะเขารู้ดีว่าเส้นทางชีวิตมันไม่มีใครเหมือนกัน บางคนโตไวแต่ไปไม่ไกล บางคนโตช้าแต่ว่ามั่นคง เขาเลยเลือกจะวัดกับแค่ตัวเอง และดูว่าวันนี้เราดีกว่าเมื่อวานไหม ถ้าคำตอบคือดีกว่า แค่นี้ก็พอแล้วครับ ไม่ต้องแข่งกับใคร แข่งกับใจตัวเองก็พอ และ 5. ไม่พูดพร่ำเพรื่อ เพราะรู้ว่าความนิ่งมีพลังมากกว่าเสียงดัง บางคนตีความผิด คิดว่าคนเงียบๆคือคนเฉยชาหรือไม่กล้าพูด แต่จริงๆแล้วคนพวกนี้แค่เลือกพูด เขาไม่ใช่คนที่จะออกความคิดเห็นทุกเรื่อง หรือเข้าไปยุ่งทุกประเด็น เพราะเขาใช้พลังกับเรื่องที่สำคัญเท่านั้น อย่างเช่นการพัฒนาทักษะ การวางแผน หรือการวางเป้าหมาย เขาเงียบในที่ที่ไม่จำเป็นต้องพูด และโฟกัสในสิ่งที่ทำให้ชีวิตเขาไปข้างหน้า พูดน้อยแต่เฉียบคม พูดไม่บ่อยแต่ลึกซึ้ง บางคนเลือกที่จะอยู่แบบเงียบๆ ไม่ใช่เพราะไม่สนโลก แต่เพราะเขาเอาเวลาไปใช้กับสิ่งที่สำคัญกว่า ไม่ต้องมีเสียงปรบมือ ไม่ต้องมีใครเยินยอ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องแข่งกับใคร แค่ค่อยๆเติบโตในแบบของเรา แล้ววันหนึ่งผลงานจะพูดแทนทุกอย่างเองครับ